อีก100
อ๋อ
เพิ่มไปอีก100มาดิสัตว์
นี่แหละมาเด้มาเด้
เฮ้ยเหี้ยสีน้ำเงินทีมเดียวกันแบ่งเป็นทีม
มาเด้ เดี๋ยวกูไปต่อยเพื่อน
สีน้ำเงินทีมเดียวกัน ตีโอ้ยไอ้เหี้ยน็อกเลยเฮ้ยมาแล้วมาแล้วไอ้เหี้ยมันจะ
มาแล้ว ไปไป ไป อ่ะ กลับไปนะ
อาของอาของ
ไปแล้วไปแล้ว
ไอ้กวางกวางไง
ไปแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยกูโดนกูโดน
ไปแล้วไปแล้ว
กูโดนละ
เฮ้ยไม่ตายยังไม่ตาย
ไปแล้ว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 
ไอ้เหี้ย
ไปไป
ไอ้เหี้ยนี่ต่อยกูไอ้สัตว์
จระเข้
มาดิมาดิต่อยต่อย
เฮ้ยกูหลับกูหลับ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยมันเป็นไรกูวะ
ที่อะไรเป็นไร
ไปแล้วไอ้เหี้ยไม่อยู่แล้ว
โอ้ยกล้ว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 ย
กูไปแล้วกูไปแล้ว
เก็บไปไงวะเก็บไง
อาสองอาสอง
ไม่ใช่เก็บเออโอเค
โอ้ยปุ๊บไอ้กู
เอาไอ้แอน มาดิมาดิ
เฮ้ยมาแล้ว
โอ้ยเหี้ยกูหลับ
มาดิ
เหี้ยกูโดนกูโดน
เอาดิ หลับไปหลับไปหลับไปเอา
กูโดน
เสร็จแล้ว
กูโดน
มาแล้วมาแล้ว
กูโดน
ไปทั้งหมดเลยเกี่ยวเลย
คือเหี้ยกลับ
กูลากมึงไปด้วยไอ้เหี้ย
ไปด้วยไปแล้วไปแล้ว
งูกลับ
เฮ้ยเหลือน้ำเงินตัวเดียวไอ้แอนระเบิด
พี่เอสระเบิด
อ้าหนี
โดนไอ้แอนหมดเลย
ไอ้
เฮียโยนระเบิดแล้วโยนระเบิด
เฮ้ยแอนสวยเกาะแอนเกาะไว้
ก็
สวยก่อโซ่ก่อโซ่
เกาะเชือกไม่ใช่เกาะมัน แอนระเบิด
เฮ้ยพี่ระเบิดระเบิดระเบิดพี่
เกาะโซ่แอนเร็ว
ก่อโซ่ก่อโซ่มาเลยมันจะมาเร็ว
กระโดด
ขอโทษขอโทษ
มาเร็วเอ็นมาเร็ว
ขอโทษ เอาพี่แอนกอดตูดมาเฉยเลย
ก่อโซ่ ก่อไปแล้ว เอ็นกูรู้เพื่อนไปแล้วไปด้วยกัน
กลับ
แอนเกาะมัน ไอ้เหี้ยไป แอนลงหลังมันแอนต้องลงหลังมันเพื่อนกระโดดไว้กระโดดไว้กระโดดไว้
ตายคู่
ก็ก่อของก่อของก่อของ
เฮ้ย
เรียบร้อย
เฮ้ยสวย
สวยสวยสวย
เฮ้ยยังก่ออยู่อ่ะล่วงแล้ว
ไม่อยู่อะ เฮ้ยสวยสวยชนะว่ะชนะว่ะรอบแรกชนะว่ะ
มา
เฮ้ยเหี้ย
จะแค่อี
มาไอทีมแดงไอตัด
นี่ มันสับ
มาดิมึงกูต่อย
มันเล็งพี่แอนก่อนเลยอะตาเนี้ย
มาดิมาอุ้ย
มาดิ อุ้ยไอเหี้ยหลับ
ลำคู่ลำคู่มาเด็มาเด็สัตว์มา
กูหลับ เฮ้ยเหี้ยดูแล้ว
เฮ้ยโซ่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 
เด็มาเด็ กู
ลากมาไกลๆ
เลย จับขอบนี่เลย ไม่
รอบแรกไม่เป็นไรเกาะอันนี้ได้อยู่
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ย
โอเค
ไปแล้วไป
ไอ้เหี้ยมึงลากแอนไปไหนวะ แอนกูมาช่วยแล้วเพื่อน
มาช่วยแล้ว มาเด็มาเด็มาเด็มา
เอาดิลากมันลากมันไปลากมันไป
แม่งบอกว่าขับลงแล้วขับลงขับ
โยนโยนโยนเลย
โอ้ย
ไอ้เหี้ย
หัว
มาดิตัด แอนมึงต่อยกันเอง
มันไข่วะ
มาดิ
เฮ้ยไอ้เหี้ยลิงไอ้เหี้ยลิงไอ้เหี้ยลิงมันมีของไอ้ลิงมันของไอ้ลิงมันมีของไอ้ลิงมันมีของไอ้ลิงมันมีของช่วยกูด้วยช่วยกูด้วย มันมาเร็วไม่รู้ไม่รู้กูไม่รู้กูจับโซ่กูไม่รู้กูจับโซ่
สวยพี่แอนสวยพี่แอน
กูไม่รู้กูจับโซ่จับใครวะกูจับใครอ่ะกูจับใครอ่ะ
กูกินไม่ได้
จับใครอยู่ จับใครอยู่ จับใครไม่รู้ไปแล้ว
ไอ้เหี้ยใครวะเนี่ย
กูจับโซ่
เฮ้ยเหี้ยโดน
ไปแล้ว
นี่แน่รอดว่ะ
มาดิไอ้กูนี่กูไปเพื่อนกูเอามันเอามันเอามันเพื่อนเอามัน เออเอามัน ไปแล้วโยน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  เอาเด้เอาเด้
ไอ้เหี้ยระเบิดไอ้ก่อน
ระเบิดระเบิด
เหี้ย
ระเบิดอีกลูกนึงพี่ปอน
เอาแล้วกูจับกูจับ
โต๊ะ
กูจับ โอ้ย ชิบหายแล้วชิบหายแล้วชิบหายแล้วเพื่อนชิบหายกูชิบหายจริงกูชิบหายแล้ว
ไอ้พวกกู
กูชิบหายแล้ว
เอ้า
ไม่
เออ
อ้าวไกล
พี่พุทธลงหลังวะเอ้า
แม่ใครวะเมื่อกี้ใครทำกู
ไอหมา
แอนนัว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 
เอาเด็เอาเด็
ไอ้เจ้าต่อยกันเอง
นัว
อันนี้
โยนไอหมาไปไอหมาทำพี่
เอาเด็เอาเด็
ขอเอาชีวิตรอดก่อนนะครับ
ชิบหายแล้วชิบหายแล้วชิบหายชิบหายขอบคุณมาก
เพื่อน เรารอดเลยสองคนพอแล้ว ให้มันต่อยกันไป โอ้ย
เอาของเอาของ
กูเอง
โอ้ยเยี่ยมันมา
มาแล้ว
อุ้ยแอนโดนทีทับ
โอ้ยกูก็โดนกูก็โดนช่วยด้วย โอ้ย มาดิ จระเข้ไดโนเสาร์ไดโนเสาร์ เฮ้ยอย่าจับ
รอเลย อะไรอะไร
อย่า
อย่าอย่า
อย่า
อย่า
อย่ามาจับ
ไม่อย่านะ
กู
อย่า
เฮ้ย
พี่พุทธหลุดพี่พุทธหลุด
แล้วกูจับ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 ของ
โอ้ยโอ้ยไก่
แอนโดนต่อยแอนโดนต่อยแอนโดนต่อยเลย
เฮ้ยเฮ้ยยิบหายแล้ว
จับใคร
กูไปแล้ว
พี่พุทธพี่พุทธรอด ก่อไว้ก่อไว้ก่อไว้
มาเด้มาเด้ มาเด้ เอาเอาเอาต่อยเพื่อนดีกว่า
เอ้ย
เอาละเพื่อน
ไอ้สัตว์ไอ้สัตว์
เพื่อน
ไอ้สัตว์ บอลลงมันไอ้เหี้ย
เกาะเกาะหาที่
เอ้ยหาที่ก่อนดีกว่าไปแล้วไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกูติด พุงกูติดพุง กูติดพุง
ไอ้พี่พุทธ
กูติดพุง ช่วยด้วย
ไอ้บอล
ช่วยด้วยช่วยด้วย
หลบหลบรอดรอดหมดรอดหมด
ไม่รอดไม่รอด
ได้
ไม่งั้นกูจะไปหาที่รอดไม่ติดพุง
ไอ้แดงไอ้แดงไอ้ตัด โดดถีบเลย
หยิบไปอ่ะ
ระเบิดระเบิดระเบิดพี่พุทธระเบิด
หยิบมาหยิบมาหยิบปืนหยิบปืน
ตาย ตายเลย
หยิบปืน
กูบิน
ยังไงอ่ะหยิบปืนยังไง
อาสอง
อาสองอาสองอยู่ไหนไอ้เหี้ยโอ้หยิบไปได้โอเคได้แล้ว
กูช่วยพวกมึงเองเพื่อนกูจะโยนระเบิดไป
เอาตายอ่ะ
เฮ้ย
ตายละ ระเบิดระเบิดลอย ระเบิดลอย
เอาเหี้ยละ อย่า มึงลงไป
ดีกันไหมครับ
ตีมันลงไปปอนตีมัน ดับไปหนึ่งดับไปหนึ่ง
ไปเลย
โอ้ยโอ้ยดีกันไหมครับ
ไปดิไปดิ
สวยสวยไอ้บอล
บอลพี่บอล
โดด ถึงด้วย
บอลโดนลงไอ้เหี้ย
ถึงด้วยกูโดนลง
ลงหมุนแล้วมันลงหมุนแล้ว
ไอ้ปอนมาที่เกาะ
ที่เกาะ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  เกาะเลยมาแล้ว
ได้แล้ว
ยิง
กูก็แล้ว
เฮ้ยใครยิงกูใครตีกู
ระเบิด
ใครตีกูไอ้ลงไปกูนี่แหละ
เฮ้ยแอนเหลือลิงกับไอ้นี่
รอดได้ไงอ่ะไอ้มันรอดได้ไงวะ
แอนเกาะแอนมาแล้ว สวยสวยไอ้
ชน
เกาะไว้เกาะไว้เกาะไว้
ไปแล้ว
เฮ้ยพี่แอน
ได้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 
ไอ้เหี้ยกล่องมือเดียวอย่างชิวอ่ะ
แอนลิงลิง
ลิงยังอยู่ไอ้
กล้วยใส่ลิงได้ปะ
หายแล้ว
เอ้ยแอนวิ่งไปเกาะ
ไปเกาะเกาะเกาะ เอ๊ไปแล้ว
ระเบิดระเบิดระเบิด
สวยชนะแล้วชนะแล้ว เ
ย้
เอาเหรอ ไม่ดี ถ่ายรูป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 
ไปด้วยไปด้วยไปด้วย หน้าแอนดิ ดูหน้าแอนดิ มัน save รูปได้ไหมอ่ะ
ได้ด้านซ้ายอ่ะ ซ้ายอ่ะ
อ๋อโอเคโอเคโอเค
มาแล้วเหี้ย
อุ้ยได้จับ
เฮ้ยมี อุ้ย
โอ้ยที่โดนกระโดดถีบ
เอาเดี๋ยวทำไมกดไม่ได้
อ้าว
กูว่ายน้ำ
เอาเด้เอาเด้
กูว่ายน้ำได้เว้ย
เอาเด้เอาเด้
อุ้ย เอาตก
เอาผู้ของเกม
เอาเด้เอาเด้เอาเด้ เอาเด้เอาทิ้งเพื่อน ขอโทษขอโทษ เอามันยาวเดียว เอาขอโทษ
โอ้
โอ้ยโอ้ย
นัวมันนัวเกินมันนัวเกินมันนัวเกิน มันนัวเกินมันนัวเกินตรงเนี้ย
ไอ้พวก
นัวเกิน เอา
ไล่ต่อยไล่ต่อย
เฮ้ยแมวชมพูน่ารักมากเลยเอาลงไปเด้ลงไปเลยลงไปเลย เอาขอโทษครับขอโทษ
กูไม่ได้ต่อยใครเลย
เฮ้ยอย่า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 
เอาบอกให้ใครอะ
กดจับแอนกดจับแล้วก็วาย
กดจับไวกดจับไวกดจับกดจับปล่อยปล่อยยังไงปล่อยของ
กดปล่อยกดสองครั้งกดสองครั้ง <laughs> ต่อย
กูตาย
ต่อยพี่แอน
ไอ้บอลตายแล้ว
กูตาย
มีอาวุธเหรอ
โอ้โห
เหี้ย
แอนขึ้นเร็ว
แอนขึ้น
ต่อยต่อย
สวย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 แอนขึ้น
ขึ้นขึ้นมาขึ้น
ขึ้นแล้วสวยสวยสวย
ไอ้กูอยู่กับกากีแบบกูไม่ได้เหรอวะ
อะไรวะ
ที่เดียวกันไม่ใช่เหรอ
กูอยู่กับกากีแบบกู
ทีมเดียวกันไม่เหรอ
เอาเหรอแมวของกูอ่ะ
ไม่ใช่กูเป็นฉลาม
เอาเหรอคิดว่าแมว
เอ้า
ซ้ำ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 ตบ
มาเด้
นี่
เฮ้ยมัน
ขอโทษ ไอ้เหี้ยเอ้ย
อันตราย
ไรเดอร์คิก
วิ่งวิ่งวิ่ง
ไรเดอร์คิกไรเดอร์เฮ้ยกระบอกกระบองกระบองกระบอง
เฮ้ยล่วงล่วงล่วง
สิ่ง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 กับน้องสิ่งกับน้อง เอ้ยเอ้ยเอ้ย เอาเอา โอเค
โอ้ยต่อยแย่งบินเลย
แต่หลับเลยสัตว์
โอ้ยเหี้ยก่อน
ไม่อย่านะ
โอ้ยโอ้ย
งั้นแกะใกล้กินเลยวะ
เตะได้เตะ
เอาเด้เอาเด้เอาเด้ต่อยไป
เฮ้ยเฮ้ยไอ้เหี้ยจะแข็ง
ไม่เด้ ขึ้นไปขึ้นไปขึ้นไป ขึ้นไป
ลงไปลงไปลงไป
ขึ้นดิ
เอาโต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 จับพี่โตจับพี่โต เอาไปโยนลงเลยโยนลงเลยโยนลง ลงไป ฉีดยาสลบฉีดยาสลบ
แคมพี่พุทธแคม
ไอ้พี่คนมา ฉีดฉีด ฉีด ฉีดยาสลบ ไม่ใช่ออกไป ออกไป โอ้ยชิบหายแล้วชิบหายแล้ว ตื่นขึ้นมาตื่นตื่นตาย ตายตลอดไป เออตักไปลงไป
ลง
เฮ้ยมัน
เรา ที่ อุ้ย โดนทุกอย่างไอ้สัตว์ เขาแค้น
เฮ้ยระเบิด
เอาไปเลย
แมวแมวแมว
เฮ้ยไอ้เหี้ย
แมว
โอ้ยอะไรถึงตายเลยเหรอ
ยังนิดนึงมันรอซ้ำพี่พุทธอ่ะ
หมดเลย
อืม
เอ้ยไอ้เหี้ยอะไรอะไรอะไรเอา
โอ้ยเหี้ยเปลี่ยนอะไร
โอ้ยโอ้ย
โดนกันเองหมดเลยสัตว์
อย่า
โอ้
ไอ้เหี้ย โอ้ย เฮ้ยเหลือสองคนแล้วน่ะพี่พุทธกับพี่แอน
อะไรลึก
โอ้
โอ้ย
เฮ้ยตื่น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 
โอ้ ไปหนู เอาแล้วกูโอ้กูโดนอีกแก
ไอ้เหี้ย
เอาดิเอาดิ
เฮ้ยไอ้เหี้ย
โดนเหยียบหัว
โอ้ยสัตว์
เฮ้ย
เปลี่ยนต้องขึ้น เปลี่ยนต้องขึ้น
โอ้ย
เฮ้ยไอ้สอง สวยสวย
เหี้ย เอา เอาใครเนี่ย
สวยสวยไอ้ดำ
ไม่ลงวะ อุ้ย
อุ้ย
อุตส่าห์ได้กระทะโถ
ทำไมเครื่องโก
อุ้ยลื่นลื่นว่ะ
ทำไมเครื่องโก
ลงเหรอลงเหรอ
ลงตายแล้วพี่ปอนขึ้นแล้ว
มีกล้องแก้
ไม่ต้องขึ้นลงไปลงไป
ลากลงไปเอ้ยไม่ต้องขึ้นนะ
ลงขึ้น
นัวนัวนัว
โอ้ย
เหี้ยจระเข้มันมา ไม่ได้บอลแล้ว เหี้ยโคตรโหดอะโคตรโหดแล้วอันตรายอะ
ถ่ายรูปถ่ายรูปเสร็จรูป
ไอ้แอนนึงโดนต่อย สัตว์
กับโอมาก่อนกูแม่งก็กีแหละ
โคตรแอกอะ
ฉลาม ฉลามขี้แอกไอ้สัส
ฉลามขี้แอก